สวัสดีครับ วิธีทำแก้วจากกระป๋องครับกระป๋องอลูมิเนียมนะครับกระป๋องน้ำอัดลมนะครับกระป๋องเครื่องดื่มทำได้หมดนะครับเนี่ยครับสวยงามนะครับ ขอบไม่บาดปากนะครับ ใช้ได้ทุกขนาดนะครับทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอะไรนะครับ แข็งแรงทนทานครับเก็บความเย็นได้ดีครับสามารถใส่กลับไปใส่เครื่องดื่มได้เหมือนเดิมนะครับล้างความสะอาดได้นะครับ วิธีทำก็ง่ายๆครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ ครับมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก็หากระป๋องมานะครับ กระป๋องเครื่องดื่มน้ำอัดลมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรได้หมดนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ครับ มันเป็นตะไบตัวเล็กนะครับ ตอนแรกมาก็ ตัวนี้ออกก่อน ครับไป เราทำการปัดขอบตัวนี้นะครับ ค่อยๆปัดครับ ใช้ด้านแบนนะครับเดี๋ยวเราค่อยใช้ด้านนูนนะฮะเอาตรงด้านแบน ค่อยๆปัดใจเย็นๆนะครับ อย่าจับแรงเดี๋ยวกระป๋องมันบุบ ตอนนี้เราก็จะใช้ด้านโน้นครับ สังเกตเราปัดไปสักพักเนี่ยมันจะเห็นเส้นแยกตรงนี้นะครับเห็นไหม มันจะมีสองชิ้นละมันจะแยกออกมาอย่างนี้ละ ค่อยๆปัดให้มันเป็นเส้นแยกแบบนี้หมดนะครับ ตอนสมัยเป็นเด็กนี่ผมเอาคูดกับถนนนะครับ ทำแบบนี้ครับ <laughs> คูดไปแล้วมันก็จะหลุดมาเองนะครับ แต่ตอนนี้เรามีเครื่องทุ่นแรงแล้ว นะครับตอนนี้มันจะเริ่มแยกออกจากกันแล้ว เดี๋ยวเราลองงัดดูนะครับ ใช้ปลายตะไบครับ เนี่ยงัดออกมา ง่ายๆเลยครับ ขอบเขาก็ยังอยู่นะครับมันจะมีความแข็งแรงอยู่ เดี๋ยวเราจะทำการปัด ด้วยกระดาษทรายตรงนี้นะครับ กระดาษทรายเบอร์อะไรก็ได้นะครับ ปัดแค่นิดเดียวแป๊บเดียวเองครับ จะแบบขัดเหล็กหรือขัดไม้ได้หมดครับ อันนี้เบอร์ละเอียดผมเอามาขัด หน้าไฟรถยนต์นะ <laughs> พอดีมันเหลือมาใช้ได้นะครับ แต่มันจะออกช้าหน่อยเพราะมันเป็นแบบละเอียด นี่นะครับไม่คมแล้วครับ ไม่บาดปากนะครับ สามารถใส่น้ำใส่ เครื่องดื่มเย็นๆได้นะครับมันก็จะเย็นนะครับเพราะมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับง่ายๆ จัดไป ชอบก็กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะคิดเรื่องราวอะไรง่ายๆที่เป็นประโยชน์มาให้ท่านได้ชม อยู่ทุกวันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆ